ครับ วันนี้นะครับเราก็ใช้เวลาร่วมกันมามากกว่า สิบสอง ชั่วโมง ที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ ความเป็นครอบครัว นะครับแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้ทุกคนนะครับ ที่เราจะร่วมเดินทางไปด้วยกันเนี่ยทุกคนไม่ได้โดดเดี่ยว นะครับ เรามีเพื่อนเรามีครอบครัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับที่พร้อมที่จะ ช่วยเหลือสนับสนุน นะครับ นะฮะไม่ว่าคุณจะประสบพบกับอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามให้กลับมาที่นี่นะครับ พวกเรานะครับ upline ทุกคนนะครับ ผู้ประสบความสำเร็จนะฮะทุกๆคนนะครับพร้อมที่จะ ให้คำปรึกษาให้การช่วยเหลือคุณแน่นอน ที่นี่นะครับเรา นะครับมีแต่ความจริงใจให้กัน นะครับ เราอาจจะไม่เหมือนกับสังคมภายนอก นะฮะที่มีแต่การแข่งแย่งแข่งขันกัน แต่ที่เรามีแต่ความรู้สึก นะครับของความเป็นผู้ให้เนาะแล้วเราอยากเห็นทุกคน ประสบความสำเร็จ อยากให้ทุกคนหลุดพ้น นะครับจากความทุกข์ยากความยากลำบากนั่นเอง แล้ววันนี้ยังมีคนอีกมากมาย ที่อยู่ภายนอกครับ เพื่อนเรา ครอบครัวญาติพี่น้องที่เขาปฏิเสธเรา ที่เขาอาจจะมองเรา นะครับ ในภาพที่ที่ในภาพลบก็ได้ แต่คนเหล่านั้นเพราะว่าเขาไม่รู้นะครับ นะฮะแต่ถ้าวันนี้เขารู้นะครับว่าสิ่งที่เรากำลังไปมอบให้เขาเนี่ย มันคือสิ่งที่มีค่าเนาะมันคือสิ่งที่จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเขาได้จริงๆนะครับวันนี้เราก็จะนะครับร่วมกันเนาะนะครับ สู้ไปด้วยกันเนาะแล้วเราก็ไปตามหาเพื่อนเก่า ให้มาเป็นเศรษฐีร่วมกันดีไม่ดีครับ
เดี๋ยวเราร่วมร้องกัน
และเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าเป็นเพลงที่พวกเราทุกคนร้องแล้วก็จะ เป็นแนวทางเป็นแนวคิดนะฮะนะครับแล้วไม่ใช่แค่เพลงนี้เพลงเดียวครับ บทเพลงนี้ครับมันมีมาพร้อมกับหนังสือ ชื่อว่าตามหาเพื่อนเก่ามาเป็นเศรษฐีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่าน คุณจะเข้าใจ แนวคิดและวิธีคิดของธุรกิจ Top Up to Rich นะครับ อันนี้คือฝากไว้ครับงั้นเรามาร่วมร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับนะฮะ
ใครร้องได้ก็
ใครร้องได้ร้องเลยเลยครับ
ช่วยกันร้อง ดูตรงนู้นได้เลยครับเนื้อ
ดูหนังสือได้
เนื้ออยู่ตรงนู้น
เดินทางไกล ผ่านค่ำคืนที่ยาก คิดถึงเพื่อนที่เคยร่วมทุกข์มาด้วยกัน เสียงเรียกร้องมันดังก้องในหัวใจ ใจมันตอกย้ำบอกให้รีบไปหา ตามหาเพื่อนเก่ เอามาเป็นเศรษฐี อดีตมันตอกย้ำเฝ้าแต่คอยเรียกหา เพื่อนเก่าคือคำตอบ ของชีวิตนี้ จำได้ไหม เราเคยใช้ชีวิตด้วยกัน วิ่งตามความฝันเพื่ออนาคตที่ยิ่งใหญ่ แต่ในตอนนี้โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไป กลับมาช่วยกัน เติมเติมใจให้เต็ม ตามหาเพื่อนเก่า เอามาเป็นเศรษฐี อดีตมันตอกย้ำเฝ้าแต่คอยเรียกหา เพื่อนเก่าคือคำตอบ ของชีวิตนี้ ไม่ต้องการสิ่งใด หากใจต้องหายไปขอเพียงมีเพื่อนเคียงข้างไม่ห่างหาย มาร่วมสร้างฝัน จากเพื่อนที่แท้จริง รางวัลของชีวิตนี้ คือมิตรภาพ ตามหาเพื่อนเก่า เอามาเป็นเศรษฐี อดีตมันตอกย้ำเฝ้าแต่คอยเรียกหา เพื่อนเก่าคือคำตอบ ของชีวิตนี้ โอ้ขอคนรู้หน่อยแล้ว ทางไกล ผ่านค่ำคืนที่อ้างว้าง คิดถึง เพื่อนที่เคยร่วม